สวัสดีค่ะข่าวสั้นกับยันฟินแลนด์วันนี้วันเสาร์ที่13มีนาคมสองพก็สรุปข่าวสั้นนายกซันนามารินเนี่ยได้ออกรายการสัมภาษณ์ในช่อง YLE ช่องหนึ่งอุกกสอาโมเมื่อเช้านี้นะคะ นายกก็บอกว่าอาจจำเป็นต้องใช้มาตรการจำกัดการเดินทางถ้าประชาชนยังไม่จำกัดการพบปะติดต่อผู้คนตามที่นายกได้ถแถลงเนี่ยจะยังไม่มีการบังคับใส่หน้ากากในในที่ทั่วไปนะคะ รัฐบาลกำลังเตรียมมาตรการจำกัดการเดินทางอันเนื่องมาจากอัตราการระบาดที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของโควิด -19 แต่ยังไม่มีการตัดสินใจว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนายกรัฐมนตรีซันนามารินพัก s, s d สได้กล่าวในการให้สัมภาษณ์ทางช่อง YLE TV ช่องหนึ่งตอนเช้าวันเสาร์ที่13มีนาคมพศส5 6พพวกเรายังไม่มีข้อกฎหมายที่พร้อมใช้กำลังอยู่ระหว่างการเตรียมการอยู่ยังมีคำถามมากมายที่ยังคงเปิดอยู่นายกได้กล่าวในรายการสถานการณ์ปัจจุบันอุกกสอามม จะมีการใช้มาตรการจำกัดการออกจากบ้านก็ต่อเมื่อสถานการณ์การระบาดแย่ลงและทำให้บริการรักษาพยาบาลมีงานล้นมือรวมถึงงานติดตามสายการติดเชื้อด้วยนายกยังกล่าวย้ำว่ามาตรการจำกัดต้องใช้เมื่อจำเป็นจริงๆเพื่อให้เกิดประสิทธิผล รัฐบาลมีการจับตาดูเป็นพิเศษในสถานการณ์การระบาดในเขตกรุงเฮลซิงกิปริมอนทนและเขตเมืองตูรุกุข้อจำกัดรายบุคคลเช่นต้องมีการนัดหมายเพื่อไปร้านค้าอย่างเช่นในบางส่วนของประเทศเยอรมันได้นำไปใช้นั้นจะไม่มีการใช้ที่ฟินแลนด์ ยังไม่มีการบังคับใส่หน้ากากป้องกันโดยทั่วไปถ้าการแพร่ระบาดของไวรัสกายพันธุ์เหล่านี้เป็นไปในอัตราเร่งอย่างรวดเร็วและผู้คนยังไม่สมัครใจที่จะลดการพบปะติดต่อผู้คนพวกเราก็ควรจะสามารถจัดการการติดต่อพบปะก,กันเหล่านี้ได้ในวงกว้างไม่เพียงแค่ ในห้างสรรพสินค้าและธุรกิจแต่ละแห่งแต่ต้องรวมถึงการติดต่อทางสังคมของผู้คนด้วยนายกกล่าวซึ่งหมายถึงการจำกัดการเดินทางหรือจำกัดการออกนอกบ้านโดยไม่จำเป็นทีภ่ภาษาฟินนี้เรียกว่าล um ีกูมิสระหยอยตุส นายกยังกล่าวว่ายังไม่มีการบังคับใช้หน้ากากป้องกันโดยทั่วไปเพราะยังไม่มีเจ้าหน้าที่ที่เพียงพอที่จะคอยสอดส่องดูแลบังคับใช้ค่าความเห็นส่วนตัวของผู้แปรนในฟินแลนด์เนี่ยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจน้อยซึ่งตำรวจก็มีงานล้นมืออยู่แล้ว นายกยังได้ออกความเห็นเกี่ยวกับคำสั่งลำดับการจัดการฉีดดวัคซีนโคโรโนาไวรัสอาจจะมีการพิจารณาลำดับความสำคัญอีกครั้งโดยให้คำนึงถึงกลุ่มเสี่ยงด้วยเช่นควรเน้นฉีดวัคซีนในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดสูงก่อนหรือจะฉีดให้คนในบางกลุ่มอาชีพขาดจบสรุปข่าวสั้นวัน เสาร์ที่13มมีนาคมนี้คอยติดตามตอนต่อไปในข่าวสำคัญสำคัญของฟินแลนด์นะคะขอบคุณค่ะ